สนับสนุนโดย ยาดมเพปเปอร์มินต์ฟิลผ่อนคลายได้ทุกอารมณ์ ยาดมเพปเปอร์มินต์ฟิลยาดมของเรา
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม
ฉันจะไม่ท้อเพราะฉันคือคนร้องเพลงจะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้กูก้องไป
เอาละครับและแน่นอนขอต้อนรับน้องๆเดอะสตาร์ทั้งสามคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับและแน่นอนฮะวันนี้โอ้โหแฟนคลับก็เยอะมากๆเลยขอต้อนรับอย่างเป็นทางการ รู้สึกยังไงฮะวันนี้มีแฟนคลับมารอคอยกันเยอะขนาดนี้
ดีใจครับแล้วก็วันนี้เพิ่งพวกเราเพิ่งกลับมาจากถ่ายแล้วก็เหนื่อยมากแล้วก็เห็นทุกคนก็แบบรู้สึกหายเหนื่อยครับ
เอางี้ฮะเราไปชมมิวสิกวิดีโอพร้อมๆอีกสักรอบหนึ่งกันไหมฮะเพื่อแบบว่าเพลงเพลงนี้นะครับเราไปชมมิวสิกวิดีโอพร้อมๆกันแบบเต็มๆเพลงสักครั้งอยากดูอยากดูตัวเองแบบเต็มๆไหมฮะ
อยากดูครับ
ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ไม่มีวันจะเลิกรา
ต้องเหนื่อยแค่ไหน จะยิ้มจะมีน้ำตา เมื่อทุ่มเทไปแล้วคุ้มค่าจะอยู่เป็นคนสุดท้าย
และฉันจะไม่ยอมแพ้ถึงหนักหนาเพียงใดก็จะรับมันจะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
และเราขอต้อนรับอย่างเป็นทางการทั้งสามท่านอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะสวัสดีจริงๆครับ
อ่าขอเสียงปรบมือหน่อย จะบอกว่าเดอะสตาร์ในปีนี้เนี่ยนะครับทั้งโตโน่นะฮะทั้งกันที่เป็นที่หนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็ฤทธิ์เนี่ยนะฮะดังจริงๆดังมากเลยปีนี้สุดยอดมาก
เอาง่ายๆ คือปกติพี่กับพี่กิตเป็นคนที่ไม่เคยดูอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่ไม่ดูเลยเดอะเอาจะบอกให้เดอะสตาร์เนี่ยดูอยู่แค่ตั้งแต่ดูเดอะสตาร์เลยนะที่ดูเต็มๆนะมีแก้ม
เออ ไอ้แก้มอืม
มีแก้มคนเดียวแล้วก็
เออคุณแก้มนะออก TV
อ่ามีแก้มนะแล้วก็มีเอ่อใครนะ เกรซป่ะ ชื่อนะชื่อนะชื่อนะ
ก็บ้ากามไง
เกรซเกรซใช่ไหมเออเกรซที่ดูน่ะที่พี่มาร์คคอมเมนต์น่ะอันนั้นดูครั้งที่สองและครั้งที่สามเนี่ยก็คือดูดูทั้งสามคนที่ตีตีแล้วตีระนาดอ่ะ
โปงลางครับ
อ๋อโปงลาง เออนั่นน่ะดู
ปีอะไรนะ
ดูอยู่
โปงลาง
อ๋อปีเดือนอาทิตย์ที่ฉันไปมา
เออ
ฉันดูโตโน่คนเดียว
ดูเลย
วิ่งนั้นผมไม่มีโชว์ครับผมไปดูน้อง
เออ
เอานะฮะวัน
ฉันขอถ่ายเลย
วันนี้มีเอ่อมีข่าวลงด้วยนะฮะลงหน้าหนึ่งนะฮะเหมือนตุ๊ดว่ะ
ครับ ใครวะ
ไม่หมายถึงคุณนะเหมือนตุ๊ดว่ะ
อีบ้า
ไม่ไม่ได้หมายถึงน้องหมายถึงคุณ
อีบ้าโตโน่กัดเดี๋ยวต้องถามกันก่อนเลยกันนะครับถามที่มาที่ไปของแต่ละคนเลยเราขอถามจากน้องกันก่อน
ครับ
หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จริงๆว่าที่จริงแล้วน้องวะน้องกันเนี่ยเป็นเด็กวัด
ครับเคยอยู่วัดครับ
เคยอยู่วัดมาถึงหกปี
ใช่ครับ
อ่า
ตอนนั้นจริงๆแล้วแล้วทำไมอยู่ดีๆวันนี้ถึงแบบเดินเข้ามาประกวดเดอะสตาร์นะ
ก็ก็คือตอนนั้นที่อยู่วัดก็คือเพราะว่าเราเราเรียนที่สวนกุหลาบไงครับแล้วก็เราพอดีรู้จักกับท่านเจ้าอาวาสที่อยู่วัดเลียบซึ่งวัดเนี่ยอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเลยฮะก็แบบสะดวกมากๆเลยแบบเป็นบุญ
ก็เลยออกไปอยู่วัดหกปี
ใช่คุณพ่อก็เลยแบบขอที่อยู่ท่านเจ้าอาวาสให้ครับ
เหรอ
อ๋อจริงๆ
เฮ้ยแต่ผมจะบอกว่าทุกสื่อเลยเนี่ยนะฮะคือชื่นชมกันมากนะกันแบบตอนตอนที่พี่สัมภาษณ์กันตอนแฉแต่เช้าเนี่ย
ครับ
เพิ่งรู้ว่ากันเนี่ยเข้ามาประกวดในปีก่อนหน้านี้ในเดอะสตาร์ห้าแล้วก็ไม่เข้ารอบไม่ติดอะไรเลย
อืม
ครับ
กลับไปเรียนร้องเพลงฝึกตัวเองจนเก่งแล้วก็มาประกวดเดอะสตาร์จนได้ที่หนึ่งอ่ะเฮ้ยสุดยอดเจ๋งมากอ่ะ
ครับ ทำไมณวินาทีนั้น
ฟังแล้วขนลุกเลยวันนั้น
วันนั้นเนี่ยวินาทีนั้นทำไมเราถึงอยากจะกลับมาประกวดอีกสักครั้งหนึ่งหรือมีความมั่นใจแล้วว่าเฮ้ยเราพร้อมที่จะมาประกวดแล้ว
ก็คือเรารู้สึกว่า การอยากจะกลับมาอีกครั้งเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเราก็แบบว่ายังยังไม่ค่อยไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่อะครับแล้วก็คิดว่าพอเราเราได้มีโอกาสเรียนร้องเพลงแล้วก็คิดว่ามั่นใจมากขึ้นนะครับก็เลยมากลับมาประกวดอีกครั้งหนึ่ง
ถามนิดนึงได้ไหมครับว่าความฝันที่เราอยากจะเป็นนักร้องเนี่ยที่เรามุ่งมั่นขนาดนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่อายุกี่ขวบครับ
ก็คือจริงๆเราก็มีมาตั้งแต่เด็กๆครับประมาณเจ็ดขวบก็คือเริ่มร้องเพลงแล้วก็ คุณพ่อก็เป็นคนสอนร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆแล้วก็
คุณพ่อสอนร้องเพลง
คุณพ่อขึ้นเวที
ใช่
วันนั้นวันนั้นที่
ด้วยไงอืม
ครับ
ใช่ใช่
แล้วก็คือแบบก็คือเราก็มีมีโอกาสได้สัมผัสกับ กับการประกวดอะไรอย่างนี้มาบ้างแล้วก็
ครับ
ดูเดอะสตาร์ครับมีโอกาสได้ดูเดอะสตาร์ตั้งแต่เดอะสตาร์หนึ่งแล้วก็ชื่นชอบพี่ๆหลายๆคนซึ่งเขาประสบความสำเร็จมากมายก็แบบวันหนึ่งเราก็อยากจะเป็นแบบพี่ๆเขาอะครับ
อ่าฮะ
อืม
ตอนตอนเราเข้ามาเราเราติดแปดคนเนี่ยนะฮะแล้วเราได้ที่หนึ่งเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้โหแบบ
ผมว่าต้องสุดๆอะต้องแบบคือเข้าใจป่ะคือแบบผ่านมาปีหนึ่งตลอดหนึ่งปีนี่คุณจะต้องมุ่งมั่นเรียนร้องเพลงแล้วคุณแบบกลับมาแบบยืนเป็นเบอร์หนึ่งได้เนี่ย
ใช่ฮะวินาทีนั้นแบบ ครับก็บอกว่า
ครับ
วินาทีที่ประกาศชื่อกันรู้สึกว่าแบบมันมันเหมือนความฝันนะครับที่แบบว่าเราเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้จะได้เป็นเดอะสตาร์แล้วก็
อ่าฮะ ครับ
วันหนึ่งวันหนึ่งเราเราได้มายืนอยู่ตรงนี้เราก็รู้สึกภูมิใจมากๆกับกับกำลังใจที่ที่เขามีมี
ครับครับ
ครับ
มีให้เราที่เขาโหวตให้เราที่เราได้เป็นเดอะสตาร์เนี่ย
ครับ
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆครับ
โอ้โหขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะฮะ
อืม หลายๆคนเนี่ยยังเราจะรู้สึกว่าสงสัยว่าทำไมน้องกันเนี่ยดูเรียบร้อยซะเหลือเกินจนมันมีคำตอบอ๋อหนูก็ไปอยู่วัดมาคือก็
เยี่ยมจริงๆ
ใช่
เหมือนสวดมนต์ก็คือทำให้เขาหล่อหลอมให้เป็นเด็กเรียบร้อยไปในตัวทุกวันนี้เรียนหนังสืออยู่ที่ไหนฮะ
อืม
อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
เฮ้ยอยู่มเกษตรเหรอ
ทุกวันนี้เรียนเกษตรนะฮะ
ใช่ครับ
จริงว่าปีอะไรเนี่ย
ตอนนี้ปีอะไรแล้วครับ
ปีหนึ่งครับ
อายุ
อ๋อ
สิบเก้าครับ
สิบเก้าปีนั่นนะฮะเป็นที่มาที่ไปของน้องกันมาคนนี้บ้างดีกว่าคนนี้ที่แบบว่าเห็นตลกตลกอย่างนี้คุณรู้ไหมครับว่าสอบได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะ
เก่งเก่งเก่ง
เก่งมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าหลายๆคนจะถามว่าเป็นตุ๊ดหรือเปล่าขอ confirm ว่าไอ้นี่ไม่เป็นแน่
อ่า
แต่บางทีก็บอกว่า
คุณรู้คุณรู้ได้ยังไงคุณมดดำคุณรู้ได้ยังไง
กูนายกสมาคมตุ๊ดแห่งประเทศไทย
คุณรู้ได้ยังไง คุณรู้ได้ยังไงคุณมดดำคุณรู้ได้ยังไงว่าน้องเขาไม่ใช่คุณพิสูจน์ยังไง
ไม่ใช่รับรอง นะ
คุณพิสูจน์ยังไงคุณรู้ได้ยังไง
แต่ไอ้โตโน่กูจะทำไม่ใช่เนี่ย ไอ้นี่ไม่ใช่นะแต่แบบว่าเมื่อเรารู้สึกหลังๆนี่เราเจอกันเกือบทุกวัน
ใช่ครับ
เจอแบบว่ารายการเกือบทุกวันก็แบบรู้สึกมันไม่ใช่ถามกิจมานั่งมองหน้ากิจใช่ป่ะคือมันเป็นเด็กที่ร่าเริงมาก
อ่า ถามแฟนคลับดีกว่านี่เป็นตุ๊ดเปล่า ไม่ใช่ตุ๊ดหรือเปล่า เนี่ย เนี่ย
อีป้ากลับมานี่คือแบบว่าตอนนั้นเรียนสอบสอบได้อะไรอันดับหนึ่งของประเทศไทยฮะ
สอบภาษาอังกฤษได้ที่หนึ่งของประเทศครับ
สอบภาษาอังกฤษได้ที่หนึ่งของประเทศ
ครับ
แล้วเคยคิดที่จะเข้ามาเรียนในกรุงเทพบ้างไหมถามจริงๆเอาจากจากใจถ้าไม่ได้เป็นเดอะสตาร์หรืออะไรเงี้ย
อ๋อคือ คือมันมัน
ไม่เหมือนบ้าๆบอๆ
มันตลก ฉันชอบคุยกับมันมาก
เออเอาตอบได้อะไรนะเนี่ย
ไม่คือ คือก็อยากเรียนในกรุงเทพเหมือนกันครับแต่ว่าคือเราเราสอบติดที่ที่คณะแพทย์ขอนแก่นไปแล้วก็เลยก็เลยเอาที่นู่นดีกว่าครับ
ผลการเรียนที่ในชีวิตรู้สึกว่าตัวเองเรียนแย่สุดเท่าไหร่
เคยได้ต่ำสุดประมาณ สามจุดเจ็ดห้า ครับ
โอ้โห
ไม่แต่ว่าแต่ว่าพอ
โอ้โห
ไม่ใช่ อันนั้นมันมัธยมครับ แต่พอเข้าแต่พอเข้ามหาลัย
สามจุดเจ็ดห้านะฮะ โอ้โห
พอเข้ามหาลัยก็เหลือสามจุดห้าครับ
สามจุดห้า
ครับ
จุดห้า
นั่นก็ถ้าตระกูลพี่ก็เรียกว่าโคตรเก่งแล้วฮะ
ถ้าพี่มดดำได้สามจุดห้าเนี่ยคุณพ่อซื้อเครื่องบินให้แล้วนะฮะ คุณพ่อซื้อเครื่องบินให้แล้วนะ
ผลการเรียนจะสูงสุด หนึ่งจุดสองห้า ไม่รู้รอดมาได้จริงๆชอบชอบมาก
แต่ชอบมากเลยนะคือพี่ พี่ชอบเราตอนไหนรู้ป่ะ
ตอนไหนฮะ
ตอนที่เราขึ้นไปร้องเพลงแล้วเรายืนอย่างเงี้ยเรา ติดกระดุมไม่กรี๊ดเหรอ